สรุป quest สหายแสนรักยึดครอง ตามล่าซากากิกัน quest ไหนจะได้เรดาร์ดำเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับเพื่อนๆ
PoGO Trainer นะครับก็พอดีวันนี้นะฮะโอ้โห เน็ตเน่าทั้งวันนะฮะก็เลยไม่ได้มาทำคลิปเลยนะฮะแต่ ยังไงก็ต้องทำครับ เรื่อง Field Research Task หรือว่า quest ในกิจกรรมนี้นะฮะ ก็เริ่มที่ Field Research Task ก่อนนะครับ ก็จะเป็นข้อมูล นะฮะ quest จากการหมุนเสานะฮะ ถ้าหมุนได้บอกว่า Defeat Team GO Rocket นะครับ ก็เอาชนะลูกสมุนแก๊งร็อกเก็ตเนี่ยนะครับ ก็จะได้ชิ้นส่วน ลึกลับนะ เอาไว้ประกอบเป็นเรดาร์สีขาว นะครับ อ่าเอาไว้ประกอบเป็นเรดาร์สีขาว เรดาร์สีขาวทำหน้าที่ หา หัวหน้าทีม ของแก๊งร็อกเก็ตนะครับ ก็มี Cliff Arlo แล้วก็ Sierra ต้องประกอบกันได้ หก อันนะครับ แล้ว ถ้าหมุนเสาแล้วได้ Purify สาม Shadow Pokemon นะครับ ก็คือเขาให้ล้างชำระล้างโปเกมอน Shadow สามตัว จะได้ Fast ที เอ็ม หรือว่า Charge ที เอ็ม หนึ่ง อันนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็น quest จากการหมุนเสานะ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ก็จะมี quest นะครับที่จะเข้ามาเป็น Special Request เอ้ยเป็น Special Research งานวิจัยพิเศษ ไม่มีหมดเวลาทำหลังจากนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นต้องไปเช็คดูว่าอันเก่าทำเสร็จหรือยัง ถ้าอันเก่ายังไม่เสร็จ อันใหม่จะไม่ขึ้นนะครับ อันเก่ายังไม่เสร็จ อันใหม่ยังไม่ขึ้นนะครับ มีทั้งหมด ห้า step นะฮะ step แรกจะให้จับโปเกมอน สิบห้า ตัว นะครับ step ที่สองจะให้ Purify โปเกมอนชาโดว์ สอง ตัว นะครับ อ่า step ที่สามนะครับ step ที่สาม นะฮะ เอาลืมบอกไปนะฮะ จับโปเกมอน สิบห้า ตัว นะฮะ จะได้ Pinap Berry นะครับ Pinap Berry นะครับ แล้วก็ Purify โปเกมอนชาโดว์สองตัวจะได้โปเกบอลสิบลูกนะครับ เอาชนะลูกสมุนแก๊งร็อกเก็ตสามคน จะได้ชิ้นส่วนลึกลับนะครับ reward ใหญ่จะได้ อ่า เอ็กซ์ พี พันห้า Stardust ห้าร้อย แล้วได้จับนิโด รัน นะนิโดรันตัวเมีย โอ้นะฮะ รูปอาจจะสลับกันนะ โทษที อ่าจะได้จับนิโดรันตัวเมียนะครับ อ่าแล้วก็ step ที่สองนะครับ จับโปเกมอน ยี่สิบ ตัว จะได้ Pinap Berry เหมือนเดิม Purify โปเกมอนชาโดว์ห้าตัวนะครับ เอาชนะลูกสมุนแก๊งร็อกเก็ตเหมือนกันเลย นะ แต่อันนี้เป็น หก คน จะได้ชิ้นส่วนลึกลับ แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี สองพัน Stardust หนึ่งพัน แล้วก็ได้จับนิโดรันตัวผู้นะครับ step ที่สามครับ เอาชนะ อ่า Team GO Rocket Leader Arlo Cliff แล้วก็ Sierra จะได้ เอ็ก พี สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย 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 reward ใหญ่จะได้ เอ็ก พี สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ Stardust พันห้าร้อย แล้วถึงจะได้เรดาร์สีดำนะครับ ตรงเนี้ย คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดคิดว่า ฉันเอาชนะ สาม คนนี้แล้วจะได้เรดาร์สีดำทุกครั้ง ไม่ใช่ คุณต้องมี quest ก่อน quest ถึงจะให้รางวัลเป็นเรดาร์สีดำนะครับ ส่วน step ที่สี่ก็ไปเอาเรดาร์สีดำไปหาตีซากากิ หรือว่า บอสนั่นแหละนะครับ ก็จะได้ Hyper Potion สิบ อันนะครับ Ultra Ball สิบ ลูก แล้วก็ได้ Max Revive นะครับ หินชุบวิญญาณแบบเต็มหนึ่งอ่าหกอันนะครับ อ่า reward ใหญ่จะได้ เอ็ก พี สามพัน Stardust สองพัน แล้วก็ได้จับ Vulpix นะครับที่เป็น Shadow นะฮะ step ที่ห้าก็ไม่มีอะไรครับ ได้รับรางวัลแล้วก็ เอ็ก พี หกพัน Stardust ห้าพัน แล้วก็ชาร์จ ที เอ็ม สาม อันนะครับ การ์ดเปลี่ยนท่าชาร์จนะครับ การ์ดเปลี่ยนท่าชาร์จ สาม อันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ นะฮะ อ่า หลักๆก็คือคุณต้องมีเรดาร์สีดำนะ จากการทำ quest ก่อนถึงจะไปหาซากากิได้ นะฮะ ซากากิตีไม่ยาก เดี๋ยวผมมีคลิปให้นะครับ แต่ไม่ใช่วันนี้แน่นอนไม่ทันแล้ว นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็มี Collection Challenge ซึ่งหายากมากจริงๆนะครับ เขาให้จับ Shadow Chespin นะฮะ Shadow Fennekin แล้วก็ Shadow Froakie นะครับ หายากต้องหาเสาดำที่เป็นผู้หญิงเนี่ย นะฮะ แล้วก็เป็นพืชไฟน้ำว่าไป ผมก็ยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะมาบอกว่า ตัวไหนเจอนะครับ เจอยากมาก reward ใหญ่จะได้ เอ็ก พี หกพัน นะฮะ Stardust หกพัน แล้วก็ได้ชิ้นส่วน ไอ้เรดาร์สีขาวหนึ่งอัน นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวการตีไอ้ซากากิ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ตีไม่ยากครับ ตัวแรกเนี่ยมันเหมือนกันอยู่แล้วไปดูคลิปเก่าผมได้เลยว่าใช้ตัวไหนได้บ้าง นะครับ อ่าผมตีผ่านไปละนะฮะ ส่วน อ่าอะไรนะไอ้ Thundurus ก็ไม่ยากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทำคลิปให้นะฮะโอเค คลิปนี้มาช้ามาดึกมามืดมาสายหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็รูปอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะ รีบทำมากเลยนะครับ โอเค งั้นอ่า คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ถ้าใครกดไลค์นะฮะ ขอให้ได้ใช้หนี้ครับผม
ใครเลี้ยงกาแฟลุงคอยได้ใช้นี้ไอวีร้อย ใครกด sub ขอให้ได้ไอวีร้อยใครกดไลค์ขอให้ได้ใช้นี่ใครเลี้ยงกาแฟลุง ขอให้ได้ใช้นี้ไอวีร้อย